ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสุขในชีวิตที่จะมาช่วยให้ชีวิตคุณ happy ขึ้นอีกเยอะ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะชวนคุย โดยเฉพาะกับชาววัย 40 plus ที่อาจจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมชีวิตมันวุ่นวุ่นๆสมองมันฟุ้งฟุ้งๆคิดเยอะจังเลยเนี่ย บางทีนอนก็ไม่หลับ ตื่นมาก็คิดเรื่องงาน เรื่องลูก เรื่องบ้าน สารพัดเรื่องในจักรวาลนี้เข้ามาในหัวพร้อมกันหมด นี่แหละฮะ คือสัญญาณว่าคุณอาจจะต้องลองหันมาหาเพื่อนซี้คนใหม่ ที่ชื่อว่าสมาธิบำบัดครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันว่า สมาธิบำบัดมันดียังไง มีประโยชน์ยังไง ผมขอรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่องสุขในชีวิต พร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดทุกสาระดีๆ ที่เราจะเอามาฝากกันทุกสัปดาห์นะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ หลังจากเกริ่นนำกันไปหอมปากหอมคอ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนะ พออายุเข้าเลข 4 แล้ว ชีวิตมันถึงได้ฟุ้งซ่านกว่าตอนหนุ่มๆสาวๆจังเลย คือตอนวัยรุ่นก็ฟุ้งซ่านนะฮะ แต่ฟุ้งซ่านเรื่องจีบสาว จีบหนุ่ม เรื่องสอบตก เรื่องจะไปเที่ยวไหนดีทำท่าคิดถึงความหลัง แต่พอ 40 plus เนี่ย เรื่องมันเยอะขึ้นแบบทวีคูณ จริงไหมฮะ ลองจินตนาการตามผมนะฮะ ชีวิตวัย 40 plus เหมือนเรากำลังเล่นเกม SimCity เวอร์ชัน Hardcore ทำท่ากดจอยเกมรัวๆ ทั้งเรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ตำแหน่งใหญ่ขึ้น ปัญหาก็ใหญ่ขึ้น เรื่องลูกที่กำลังโตกำลังเข้าวัยรุ่นทำหน้าปวดหัว ไหนจะเรื่องสุขภาพที่เริ่มมีเสียงกุกกักกุกกักในร่างกาย เรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องบริหารจัดการ ไหนจะเรื่องพ่อแม่ที่แก่เฒ่าลงไปทุกวัน โอ้ย แค่เล่าก็เหนื่อยแล้ว สมองเราเนี่ยฮะ มันเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมเยอะๆ พร้อมกัน เปิด Facebook เปิด YouTube เปิดเกมออนไลน์ เปิดอีเมล สลับไปมาตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นฮะ มันก็แฮงก์มันก็ค้าง มันก็เอ๋อทำท่าคอมพิวเตอร์ค้าง เช่นกันครับ พอสมองเราเจอเรื่องราวเยอะๆ ความคิดตีกันไปมาตลอดเวลา มันก็เริ่มฟุ้งครับท่านผู้ชม ฟุ้งจนควบคุมไม่ได้ ฟุ้งจนนอนไม่หลับ ฟุ้งจนไม่มีสมาธิทำอะไรเลย สมาธิบำบัดเนี่ยฮะ มันคืออะไร มันฟังดูเหมือนอะไรที่ดูยากๆ ดูเฉยๆหรือเปล่า ไม่เลยครับ สมาธิบำบัดหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษเท่ๆว่า Mindfulness Based Therapy เนี่ย มันไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิแบบที่เราเคยเห็นในหนังจีนกำลังภายในนะฮะทำท่ากำลังภายใน
มันคือการฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันครับ ลองคิดดูนะฮะ เวลาเรากินข้าว เรากินข้าวไปคิดถึงงานไป เวลาคุยกับลูก เราคุยกับลูกไปคิดถึงบิลค่าไฟไป เวลาขับรถ เราขับรถไปคิดถึงพรุ่งนี้จะกินอะไรดีไป เห็นไหมฮะ เราไม่เคยอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าเลย สมาธิบำบัดก็คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า 100%ครับ ไม่ต้องคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่ต้องกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แค่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจเข้า หายใจออก แค่นั้นล่ะครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่เอาเข้าจริงมันไม่ง่ายเลย เพราะสมองเรามันถูกฝึกมาให้คิดเยอะๆ คิดเร็วๆ คิดไปเรื่อยๆ มาตลอดชีวิต แต่ข่าวดีคือมันฝึกได้ครับ และพอเราฝึกได้แล้วเนี่ย ประโยชน์ของมันคือเยอะมากๆ เหมือนได้ปลดล็อก skill ลับให้ตัวเองเลยล่ะฮะ ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่า โถคุณพี่ เรื่องแบบนี้มันจะช่วยอะไรได้จริงจังเหรอ มันดูเป็นเรื่องของสายมูสายบุญไปหรือเปล่า ทำท่าล้อเลียน ผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่แค่มูนะฮะ เพราะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขาก็ confirm แล้วครับว่า สมาธิบำบัดมัน work จริง ไม่ใช่แค่คิดไปเอง มีการวิจัยมากมายเลยครับ ที่บอกว่าการฝึกสมาธิบำบัดเป็นประจำเนี่ย มันช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และอาการซึมเศร้าได้จริง แถมยังช่วยเพิ่มสมาธิ ความจำ และยังทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นด้วย บางงานวิจัยถึงขั้นบอกว่ามันช่วยปรับโครงสร้างสมองบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้นด้วยนะฮะ ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมล่ะ ผมมีตัวอย่างง่ายๆที่คุณอาจจะเคยเจอในชีวิตประจำวันนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังทะเลาะกับคนในครอบครัว แล้วอารมณ์ขึ้นปี๊ด ถ้าคุณไม่มีสติอยู่กับปัจจุบัน คุณอาจจะพูดจาแย่ๆออกไป แล้วมาเสียใจทีหลังใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณฝึกสมาธิบำบัด คุณจะเริ่มรู้ตัวครับ ว่าตอนนี้อารมณ์เรากำลังจะปะทุแล้วนะ แล้วคุณจะมีสติหยุดตัวเองได้ทัน แล้วเลือกที่จะตอบสนองอย่างใจเย็น และมีเหตุผลมากขึ้น เห็นไหมฮะ แค่นี้ชีวิตก็สงบสุขขึ้นเยอะแล้ว หรืออย่างเวลาทำงานที่หัวหน้าโยนงานมาให้เป็นภูเขาลาวกา ทำท่าแบกของหนัก แล้วคุณเริ่ม panic ทำอะไรไม่ถูก ถ้าคุณมีสมาธิ คุณจะสามารถหยุดพัก หายใจลึกๆ แล้วค่อยๆ จัดการปัญหาทีละขั้นได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เละเทะ จะบอกว่าสมาธิบำบัดเนี่ยไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาความฟุ้งซ่าน แต่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับตัวเราเองครับ เหมือนมีกรอบวิเศษที่ช่วยปกป้องเราจากความวุ่นวายภายนอกทำให้เราสงบได้แม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นกำลังหัวร้อนกันอยู่ แหลมปะล่ามาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยครับ แล้วฉันจะต้องทำยังไงล่ะ ไม่ต้องกังวลครับ ผมจะบอกเทคนิคและเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลย ไม่ต้องไปเข้าคอร์สแพงๆ ไม่ต้องไปบวชชี แกกวนๆ แค่วันละ 5 นาที คุณก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองได้แล้วครับ เทคนิคที่ 1 การหายใจแบบมีสติ mindful breathing อันดับแรกที่ง่ายที่สุดเลย คือการหายใจแบบมีสติครับทำง่ายมากๆ คุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งรอรถเมล์ตอนยืนต่อคิวซื้อกาแฟ หรือแม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำ นั่งหรือยืนในท่าที่สบายๆครับ หลังตรงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องเกร็ง หลับตาเบาๆ หรือมองต่ำไปที่พื้น เอาสติไปที่ลมหายใจครับ รู้สึกถึงลมที่เข้าทางจมูก รู้สึกถึงหน้าท้องที่พองขึ้นเวลาหายใจเข้า และยุบลงเวลาหายใจออก ถ้าความคิดมันแวบเข้ามาในหัว ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องแวบเข้ามาอยู่แล้วล่ะฮะ ไม่ต้องไปตามมัน ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมัน แค่รับรู้ว่า อ๋อ กำลังคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นี่เอง แล้วค่อยๆ ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจของเราอีกครั้ง ทำแบบนี้แค่ 5-10 นาทีต่อวันก็พอครับ เทคนิคที่ 2 การกินอย่างมีสติ mindful eating อันนี้คนวัย 40 plus น่าจะชอบ เพราะเกี่ยวกับการกิน การกินอย่างมีสติครับ หลายคนกินข้าวไป เล่นมือถือไป คุยโทรศัพท์ไป บางทีดูซีรีส์ไปเพลินๆ รู้ตัวอีกที อ้าว ข้าวหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำท่าตกใจ เวลาจะกินข้าว ลองชิมอาหารช้าๆครับ สังเกตสีสัน กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสของอาหาร เคี้ยวให้ช้าลง เคี้ยวให้ละเอียดขึ้น รับรู้รสชาติที่แท้จริงของอาหาร รู้สึกถึงตอนที่เรากลืนอาหารลงไป แค่กินข้าวหนึ่งมื้ออย่างมีสติ ก็เป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากแล้วครับ แถมยังช่วยให้เราอิ่มเร็วขึ้นด้วยนะฮะ ไม่เชื่อลองดู เทคนิคที่ 3 การเดินอย่างมีสติ mindful walking ใครไม่ชอบนั่งนิ่ง ๆ ลองนี่เลยครับ การเดินอย่างมีสติ เวลาเราเดินไปไหนมาไหน ลองสังเกตความรู้สึกของเท้าที่กระทบพื้น สังเกตการเคลื่อนไหวของร่างกาย การแกว่งแขน ถ้าจะให้ดีลองหาที่เงียบ ๆ เดินสัก 10-15 นาที ไม่ต้องคิดว่าจะต้องไปถึงไหน แค่เดินไปเรื่อย ๆ แล้วรับรู้ความรู้สึกของร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหว สังเกตลมที่พัดผ่านตัวเรา สังเกตเสียงนก เสียงลม แค่นี้เราก็กำลังฝึกสมาธิแล้วครับ จำไว้นะครับว่า ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าระยะเวลา เริ่มต้นจากน้อยๆก่อน วันละ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อคุณรู้สึกสบายใจ และสิ่งสำคัญคือไม่ต้องคาดหวังครับ ไม่ต้องคิดว่าต้องสงบ ต้องไม่คิดอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับ แค่เราพยายามดึงสติกลับมาเมื่อมันเผลอไป ก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า สมาธิบำบัดไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือเครื่องมือวิเศษที่จะมาช่วยให้ชีวิตวัย 40 plus ของเรา มีความสงบ มีความสุข และมีสติมากขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวายรอบตัวจำไว้นะครับว่า ความฟุ้งซ่านไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันครอบงำชีวิตมากเกินไป มันจะบั่นทอนสุขภาพกายและใจของเราได้ครับ และการที่เราจะเอาชนะมันได้เนี่ย ไม่ใช่การวิ่งหนี แต่เป็นการเผชิญหน้าอย่างมีสติครับ และสมาธิบำบัดนี่แหละครับ คือเพื่อนคู่ใจที่จะช่วยให้เราทำแบบนั้นได้ ผมอยากให้ทุกคนลองเอาเทคนิคที่ผมแนะนำไปไปลองทำดูนะครับ เริ่มต้นจากสิ่งง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นในใจคุณ แล้วพอทำไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นเลยว่าชีวิตคุณสงบขึ้น มีความสุขขึ้น และจัดการปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ดูกันเยอะๆนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องสุขในชีวิต พร้อมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งทำท่ากดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกสาระดีๆ ที่เราจะเอามาฝากกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ความสุขในชีวิตเริ่มต้นได้ที่ใจเราครับ แค่เราลองหยุดพับ ลองให้เวลากับตัวเอง แล้วหันมาดูแลใจของเราให้ดี แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันสวยงามกว่าที่คิดเยอะเลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย